ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันครั้งเนาะก็ ตอนนี้ก็อย่างที่รู้กันว่าเรารอ Anime Champion Simulator อัปเดตก่อนเนาะ มันยังไม่มีโลกใหม่มาให้เราเล่น แล้วก็ ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากลง raid แล้วก็เปิดไข่ครับผมแต่ว่าเปิดไข่เนี่ยตัวผมมันเริ่มจะครบละ เดี๋ยวเรามาลองเล่น อ่า Pet Simulator กันดีกว่าเพราะช่วงนี้คนชวนกันเยอะครับผมนะเกี่ยวกับเกมนี้ Pet Simulator เอ่อเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงคือคนชอบกดชวนผมมาครับผมเออเออ แล้วน้องที่เวลา stream ก็จะมีน้องเขาบอกว่าไปลองไปเล่นเกมนี้ลองไปเล่นเกมนี้เนาะ ก็ต้องลองซะหน่อยครับผมเพราะว่ามันว่างๆจากอันนู้นพอดีเนาะ อันนู้นมันเริ่มตึงๆแล้ว เออผมเล่นผมลองเดินไปหน่อยหนึ่งแล้วนะผมก็ เกมเนี้ยพอเข้ามาเขาก็ให้เราเลือกสัตว์ สองตัวอ่าจากสี่ตัว เลือกสองตัวปึ๊กก็เหมือน ถ้าเทียบกับเกมนู้นก็เหมือนเราเลือกแชมเปี้ยนมาสองตัวเนาะเอามาเข้าทีมเราเพื่อที่จะ เก็บของ นี่ แบบถ้าเราเข้ามาในเนี้ยอ่าถ้าเราเข้ามาในเนี้ยมันก็จะตีเก็บเหรียญไปเรื่อยๆครับผม ซึ่งสัตว์เนี่ยมันก็จะมีน่าจะมีระดับความแรงระดับความยากเนี่ยแตกต่างกันไป ดูดิโคตรเยอะเดี๋ยวผมอยู่ถึงตรงนี้หน่อย คือหลังหลังจากที่เราได้เหรียญเนี่ยเราก็มาเปิดไข่เข้าเนี่ย ไข่ก็จะมีระดับตามจำนวนเหรียญครับอันเนี้ยใช้แค่เก้าสิบเนาะมันก็จะมีบอกว่า โอกาสเนี่ยสี่ตัวเนี้ยอย่างละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้ามาตัวเนี้ย อ่าเราก็จะเห็นว่าโอ้ไอหมาเนี่ยมันแรงกว่าเนาะเนี่ยมันแค่ หกเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะออก นี่มีทุกตู้ครับผมเนี่ย ปึ๊กปึ๊กปึ๊กตอนนี้ผมถึงตรงนี้เอ่อ นี่ตัวเนี้ย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไหนลองเปิดสิ อ่ะเปิดไม่ได้อ๋อสองหมื่นเราไม่มีตังค์ครับผมเออ นี่เนาะถ้าตัวนี้ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะลองเปิดสิ เนี่ยเราก็จะเปิดเนี่ยอ่ะได้หมู โอ้โห ตังค์หมดครับผม เพิ่งเข้ามาเนาะไม่มีอะไรเลยล็อกหมดเลยเนี่ย ไปเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามันเป็นยังไง เออเดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะตรงนี้มีอะไรเนี่ย สัตว์เลี้ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คืออย่าง เอ่อตอนนี้เราได้สิบหกตัว จากหกร้อยยี่สิบห้าตัวครับผมนะ ดูสิ normal golden โอ้นี่เป็นแบบ golden นะอ๋อมันความแรงมันเขียนว่า golden เห็นไหม นี่เป็นเรนโบว์สายรุ้งอ่าแล้วก็เงางาม อยาก เป็นช้าน อันนี้คือสมุดครับผม เหมือนมันจะใส่บัฟให้เราครับผม hoverboard ก็คือที่ขี่แต่เราล็อกอยู่เลย ส่วนบูท บูทคืออะไร บูทคืออะไรยังไม่รู้เลยอ่า เดี๋ยวบล็อกเร็วๆนี้ Social Reward เอ่ออ๋อรับรางวัลถ้าเกิดว่าเราไป follow Twitter ของเขาเนาะ วี ไอ พี ในนี้มีอะไรอะ โอ้ยในนี้มีอะไร โอ้ อ๋อเราต้องซื้อ วี พี ครับผม แล้วเราจะเข้าไปในนั้นได้แล้วก็จะน่าจะเก็บรางวัลได้ อันนี้ชอบเกมแล้วเข้ากลุ่มทั้งหมดเพื่อตรวจสอบอ๋อน่าจะเข้าพวก Discord พวกอะไรเนาะ Pet Box แหละ Pet Simulator X ไม่เป็นภาคเก่าของเขาเนาะ แล้วเขามาทำภาคใหม่เป็น Pet Simulator เก้าสิบเก้า ที่เราเข้ากันอยู่กันตอนนี้ อ่าเราก็มาลองภาคใหม่กันภาคเก่าไม่เคยเล่นนะครับผม อ่าก็มันก็จะเป็นโซนอย่างเงี้ย พอเราเก็บเงินถึงกำหนดปุ๊บมันก็จะกดซื้อด่านต่อไปได้ครับผมกดผ่านด่านต่อไปนะ อันนี้กล่องของขวัญนี่ผมเก็บไปแล้วนี่เห็นไหมมันมีกล่องของขวัญวางอยู่ก็เก็บไป นี่ก็มาอีกโซนปึ๊ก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 พอเราเก็บตังค์ปุ๊บเราก็กดมันจะมีฉากกั้นนะก็กดผ่านไป ส่วนตรงนี้เป็นบัฟครับผมมันจะใช้เพชรซื้อนะ แต่ผมยังไม่ได้เติมอะไรเลยนะครับผมเกมนี้ มันก็เด็บเก็บได้จากแถวนี้แหละแล้วผมก็ซื้อไปละ มาแล้วก็ผ่านปึ๊ก นี่เพชรฟรีเพชรฟรี ดูดิ นี่ได้สามร้อยฟรีครับผมแล้วก็มี cooldown เราก็น่าจะรับไว้เนี่ยอะไรวะ Shiny Relic Relic สองแสง ปึ๊กแต่ถ้าเราคลิกอะมันก็จะได้ไวกว่าเดิมนะ เนี่ยเห็นไหม เหมือนเราช่วยตัวนั้นมันตีตีครับผม คือมันไม่ได้มีมอนอ่ะเอ่อมันไม่ได้ไม่ได้มีมอนเหมือนเกม เอ่อ Anime Champion เนาะแต่ว่ามันจะเป็นตังครับผมที่สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจะช่วยกันเก็บตังค์หรือว่าเราจะช่วยกดเก็บก็ได้จุ๊ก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  มี quest ให้ตรงนี้ผมผ่านมาหน่อยนึงนะตรงนี้ break ห้า diamond breakable earn ห้าสิบ diamond ไหนอะ diamond อะ ปึ๊ก magnet ก็ ระยะเวลาอ่าระยะ วงสำหรับการดูดเงินครับผมเนี่ยที่มันดูดดูดเนี่ยถ้ามันตกตรงนู้นอะผมก็อาจจะไม่ได้ดูดมาต้องเดินไปเก็บอะไรอย่างนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่านี่มีกล่องสมบัติตรงนี้ผมเก็บไปละ อันนี้เป็นการซื้อครับผมสามารถใช้เพชรซื้อได้ หรือว่า คุณจะใช้ Robux เลยก็ได้คุณสามารถใส่เพิ่มได้อีกสิบห้าตัวถ้าใช้สามร้อยเจ็ดสิบห้า Robux แต่ถ้าเราสายฟรีเราก็ทยอยเอาเพชรมาซื้อตรงนี้ครับผม เดี๋ยวผมยังไม่ไม่รู้นะผมขอดูก่อนว่าจะซื้อหรือเปล่า เพราะว่าเพชรอะเหมือนมันก็ได้เรื่อยๆเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองซื้อดิ เออไม่เอา แต่ที่ไม่รู้ตอนนี้นะใครรู้ฝากบอกทีก็คือว่า เลขข้างล่างเนี่ยคืออะไร เนี่ยสี่หนึ่งแปดหนึ่งหกสี่เก้าศูนย์หกหนึ่งเนี่ยมันคืออะไร แต่ถ้าเลขข้างในเนี่ย เลขข้างในน่าจะเป็นระดับความอ่า เป็นแบบว่า ไอตัวเนี้ยตอนนี้ในเซิร์ฟมี ยี่สิบสองจุดแปด ล้านนะตัวเนี้ยในเซิร์ฟมี เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน ตัวเนี้ยในเซิร์ฟมียี่สิบนะอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อย่างตัวเนี้ยหมาแมวเนี่ยโอ้โหมี สาม billion เลย ก็คือมันเกลื่อนมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอย่างเนี้ยมีแค่ยี่สิบสองล้าน ถ้าขนมปังขิง คอกี้ มีอยู่แค่เจ็ดแสนอะไรอย่างเงี้ยเออส่วนพื้นฐานนั่นคือระดับความแรงเนาะแต่เลขสี่หนึ่งแปดหนึ่งหกสี่เนี่ยผมไม่รู้ ส่วนเลขคูณสองข้างบนคือผมมีตัวนี้สองตัวอะไรอย่างงี้นี่คูณสามก็ผมมีตัวนี้สามตัว น่าจะแบบนี้มากกว่านะ เออ มันก็น่าจะเป็น อะไรอะ damage หรือเปล่า damage ที่เขาทำ เออดูที่ สี่หนึ่งแปด หก หกสิบเอ็ด เก้าสิบร้อยหกสิบสี่ อืม ไม่รู้อะ เดี๋ยวรอ ถาม คนที่เขามาบอกแล้วกัน แต่เดี๋ยวถ้าผม stream หรือว่าอะไรเดี๋ยวก็มีคนมาบอก เออ ส่วนนี้เป็น Classic Obby น่าจะเข้าไปเล่น Obby ครับผมเพื่อรับของรางวัลนะตอนนี้ผมถึงตรงนี้ ถึงตรงโน้น ถึงที่มันใช้ทองครับผมแต่ไม่ไม่มีทองอ่ะ นี่ตู้สุ่มน้ำยา น้ำยาก็น่าจะเป็นเรื่องของ buff damage buff ความโชคดีอะไรพวกนี้ครับผม นี่ item เพิ่มโอกาส drop หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เพิ่มอัตราและเพิ่มเหรียญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ นาที เพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ นาที เพิ่ม speed ทั้งตัวเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้า นาทีครับผม ส่วนตัวนี้ Enchant ก็เป็นหนังสือที่มาจะมาอัปเกรดตัวเรานะ ไม่ใช่อัปเกรดอะเหมือนใส่ไว้เพิ่ม buff อะ อันนี้เพิ่มความเร็ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนี้เพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม นี่คือถ้าเราขึ้นระดับไป โอ้นี่ระดับสามแล้วตอนนี้คุณระดับอะไรวะ ฮะ ฉันอยู่ไหนอะ คือเกมนี้ที่แปลกคือมัน trade กันได้ครับผมนะ เออที่ไม่เหมือนตัวนู้นนะเกมนี้มัน trade ได้ ก็สามารถเอาสัตว์พวกนี้ถ้าเราได้ตัวแรๆเราก็เอามาขายให้คนอื่นได้แลกเป็นน่าจะแลกเป็นเพชร อ่านี่ เราก็อัปเกรดเรามีเพชรอยู่แล้ว เจอกล่องสมบัติครับผม น่าจะซ่อนอยู่ตามแผนที่ต่างๆไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีกี่กล่องนะเดี๋ยวผมต้องไปดูข้อมูลมาอีกทีตอนนี้เรามาลองเล่นกันครับ นี่ตังหกแสนแล้ว เนี่ยมัน ผมไม่มีทองอ่ะ เออตัวนี้เก็บได้ไหมไม่ได้ โอ้โห เปิดไข่เพิ่มเติมในครั้งเดียวอ่าหนึ่งสอง ถ้าเกิดซื้อหกร้อยยี่สิบห้าจะบวกสิบห้าเลยนะ ก็จะทำให้เราสามารถเปิดได้ทีละเยอะๆอ่ะตัวนี้เออซื้อเลยปึ๊กเพราะเพชรเราได้แบบฟรีอยู่แล้วตัวเนี้ยมันผมไม่มีทองอ่ะ น่าจะต้องปล่อยมันฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้ทองผม นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า ทองตก ไหน อ่า นี่ไง พอแถบเต็มครับผมเราก็จะได้ทอง นี่ไง ก็กดดีครับผมไป เปิด อึ๊บ นี่สองทอง ห้าสิบเค ก็คือ ไปเก็บจนแถบเต็มแล้วเราก็จะได้ทอง นี่ซื้อสมุด อ่า ซื้อสมุดสิ ซื้อไม่ได้ ตังค์ไม่มี ตังค์มันน้อยครับผม ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดไข่กัน เนี่ย สมมติว่าเราเดินมาถึงด่านนี้เนอะ เออ นี่รูนี่ไปไหนวะ รูนี่ไปไหนวะ เออกลับมาที่เดิมครับผม ทางลัด อ๋อ มันวนไปเป็นตัวยู มาเราก็ไปเปิดไข่ดีกว่า นี่ได้อะไรอ่ะ เปิดที่ ไหนได้อะไร ไม่เห็นจะได้อะไรวะ อ๋อ นี่ไง ได้คุกกี้กับ โอ้ นี่เนาะ เราก็ปลดมาถึงด่านนี้ อ๋อ มันจะเป็นด่านๆ เราถึงด่านสิบสองหรือเปล่าครับผมเนี่ย ก็ปลด ปึ้ง ต้องการซื้อสาม สามฟอง ฟองละแสน สามแสนไป ก็กดโชว์ โอ้โห ได้ตัวกากสุดมาสามตัวเลยครับผม ไปดูตัวนี้สิ นี่เท่าไหร่ สาม ป้าบ อ่า ไดเมนตัวนี้ ตัวนี้ เราสะสมไปเลย ปึ้ง โอ้ กระจอก ไปดูสิ ดูสิ ตัวไหนมาใหม่ ตัวนี้เหรอ สี่สิบ อ่า ตัวนี้เก้าล้านครับผม อ่า เก้าล้านแปลว่า ได้ดีกว่านี้ นี่ เก้าล้าน นี่คือเลข damage หรอวะ เอา เนี่ย นี่ใช่ไหม เราต้องทำแบบนี้ใช่ไหมวะ เพื่อให้ทีมเราเก่งขึ้นอ่ะ อ่า quest ตรงนี้ก็มี เอ่อ ฟักไข่ ฟักไข่ อันนี้แล้วกัน ฟักไข่สิบลูกครับผม นี่ได้พอดี Shiny Parrot Shiny Parrot ก็คือส่องแสงดิ นี่ไงโอ้ เงางามครับผมเห็นไหมมันเงางามอ่ะ มีแค่ เก้าสิบหก เก้าสิบหก เก้าหมื่นตัวนะ เออ มีแค่เก้าหมื่นตัวเท่านั้น เออ ห้าสิบ ปึ๊ก แล้วมันดียังไงอ่ะ สี่หนึ่งแปดเดี๋ยวเราจำไว้ก่อนว่ามันขึ้นหรือเปล่าอ่ะได้รับรางวัลละ อ่า ได้เวลขึ้นแล้วคง อันดับสองแล้วไปก็จะมี quest หน้าต่างขึ้นมารับรางวัลอันใหม่ไป นี่ เราเร็วแล้วเราเร็วแล้ว เขาทำไป เราปลดล็อกตัวอันนี้แล้วครับผม ไป ปึ๊บ น้ำยา เอ่อเพิ่มความเร็ว เพิ่ม เพิ่มความแรงของการคลิกนะครับผมติ๊ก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 เนี่ยไม่เอา หูเบาหูบอด ปึ๊บ โหตังขึ้นอย่างไวนะ เอ๊ แป๊บหนึ่งนะครับผมนะ มาต่อกันครับผมเมื่อกี้โทรศัพท์เข้านะครับผมนะตอนนี้ก็เปิด เนี่ยครับผมเราก็คือเราเอามา เอ เอฟ เค ให้ สัตว์เลี้ยงเราอ่ะมันเก็บเงินแล้วเราก็จะผ่านด่านเนี่ย ก็น่าจะประมาณนี้ เหลือแค่ตรงเลขนี้ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรเดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนนะหรือว่ายังไงฝากเม้นบอกผมที เพราะผมดู YouTube แล้วมันไม่ค่อยมีอ่ะ YouTube แล้วมีแต่คนแบบว่า เปิดไข่ครับผมนะ ไม่ค่อยมีอธิบายเท่าไหร่ มีแต่เปิดไข่กับไปหากล่องสมบัติอะไรเงี้ย เฮ้ยของแท้ ได้กล่องสมบัติว่ะไป ใจแอนคอย ไปด่านต่อไปเลย มีกี่ด่านไม่รู้นะตอนเนี้ย อ๋อ สัตว์เลี้ยงทองครับผม เอ่ออะไรเนี่ย ไก่ทอง เฮ้ย ทำไงอะ สิบสัตว์เลี้ยงเท่ากับหนึ่ง golden อ๋อถ้าเราเอาสิบตัว เอาสิบตัวมาใส่ก็ได้ตัวทอง แล้วทำไมมันไม่ใส่เข้าไปอ่ะ อ๋อนี่ไงกดเลื่อนเออ เจอไก่ทองคูแน่โอเค ปึ้ง อ๋อเราเอาสัตว์ที่มัน ได้หลายๆตัวซ้ำๆมาครับเป็นของทองครับผมนี่ ร้อยเก้าสิบเจ็ดนี่ออกไป ชิง อ่าโอเค นี่เนาะตรงนี้ต้องลากมันไปผมก็ว่าตอนแรกสมัยใส่ไม่ได้วะ กระต่ายสีขาวทองครับผมป้าบ โอเค สัตว์เลี้ยงกูไปไหนหมดวะ นี่ใช้สี่ร้อยเพื่อเพิ่มอะไรเนี่ยนี่เพิ่มอะไร เพิ่มเพชร โอเคดูสัตว์เลี้ยงสิ นี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดครับผม นี่ไม่เอาอะ เอ่ออันนี้ปึ๊ก นี่ของแท้ น่าจะเป็น damage นะผมเลขข้างล่างเนาะ เนี่ยเพราะอันนี้เป็นหนึ่งอะหมาแมวพวกนี้ที่ได้มาตอนแรก อ๋องี้ถ้าเราได้ซ้ำเยอะๆเราก็แค่มาทำเป็นสีทองเราก็เก่งอะใช่ไหมอะ อ๋ออันนี้หกใช้หกอ่ะมีแล้วไปด่านต่อไปเลยครับผมเนี่ย ผมว่าผมต้องซื้อว่ะ ดูร้านค้าก่อนนะ เอ่อ Holiday Pack ปึ๊ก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  หกร้อย อีเวนต์ ได้อะไร Super Starter Pack ครับผมสองร้อยสี่สิบจะได้ไข่ตัวนี้ แล้วก็ยาแล้วก็หัวบอร์ดแล้วก็เพิ่มระยะเก็บยี่สิบห้า แล้วก็เพชร ห้าพัน ตัวนี้น่าสนใจ ขายดีที่สุด Top Seller โอ้ Titanic Banana Cat แมวกล้วยไททานิก ระดับพิเศษพิเศษพิเศษ แหม หนึ่งฟองสี่ร้อยเลยนะ สิบฟองสามพันสองแพงมากครับผมเนี่ย <laughs> Premium Pass Permanent Pass ก็คือ เอ่อ วี ไอ พี สี่ร้อย เพิ่ม luck สองร้อยเจ็ดสิบห้า Magic พันสองโห Ultra luck แปดร้อย เอ่อ Hill Hunter สามพันสองโอ้โหแพงจัด อ้าวสัตว์เลี้ยงบวกสิบห้าตัวสามร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็บวกสิบห้าตัวเอ้ยบวกสิบห้าไข่ หกร้อยยี่สิบห้า auto tap auto farm Pet Stay Baking in Area ผมว่าสองอันเนี้ยน่าสนใจ Auto Farm กด Auto Farm ดิ กดแม่งคืออะไรไม่รู้ กดปึ๊บ โอเค ปึ๊บ Auto Tap Auto Tap ต้องกดไหมวะ Auto Farm คือ เออก็ยังต้องซื้อ วี ไอ พี อะ Auto Tap เดี๋ยวผมขอลอง tap นี่ Auto Tap น่าจะดีว่ะ Auto Tap ปื๊ด นี่ก็ ก็ไวกว่าเดิมไหม โอเค ต่อไป วี ไอ พี มันจะได้อะไรอ่ะ ก็ยังซื้อ วี ไอ พี ดีไหม มันไม่มีบอกอ่ะ ว่ามันจะได้อะไร บอกแค่ว่าได้ของรางวัลกับ ข้อดีมากมาย อ๋อ นี่ไง auto farm เราไม่ได้กด เนี่ยเปิดปิด ตึก ตึก ตัวนี้ auto hatch auto hatch น่าจะเป็น เปิดไข่อัตโนมัติเนาะ ลองดูซิ auto hatch อยู่ไหน ไหน auto hatch ไม่เห็นมี Exclusive เป็นชานครับผม เอ่อ Exclusive Board โอ้ไรสละ Clan Voucher สร้างแคน สามร้อย เออผมว่าอันนี้น่าสนใจนะเนี่ยสองร้อยกว่าเองเนี่ย ได้ magnet เนี่ย แล้วก็ได้เพชรห้าพันเนาะ แล้วก็ได้ตัวนี้ ขอดูตัวนี้ก่อน เอาดิ ไปลองเลยลอง สองร้อยสี่สิบครับผม starter แล้วมันต้องใช้อยู่แล้ว starter โชะ อ่า โอเค ไหนอะของกูอยู่ไหนอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันไหน เพิ่มระยะแม่เหล็ก นี่เราใส่เพิ่มระยะแม่เหล็กดีกว่า แล้วก็ได้อะไรบ้างวะ บอร์ดได้ไหม บอร์ดก็ไม่ได้ ได้ไข่หนึ่งลูกเองไง เออ เออ ไปเปิดเลย ถ้าได้สีฟ้าก็คือกากสุดครับผม นี่ไง สีฟ้ากากสุดครับผม <laughs> กากที่อย่างงี้ นี่อ่ะทำไมมันเป็นอะไรเอ่ย เป็น วี โอ วี เอ่อ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ strong at your best pet ก็คืออ่า damage damage มันจะดีกว่า damage ของเราที่เราใส่อยู่ อืม เอาเนี้ยคือขายได้ เจ็ดหมื่นเพชรเหรอ ใช่ไหม นี่ได้ตังค์แล้วเพียบแล้ว เนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อแข็งแกร่ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากตัวที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้ ย่อ auto farm auto tap เออกล่องสมบัติครับผม ทุ่นระเบิด auto farm ไป เราแข็งแกร่งยังวะ ห้าร้อยเพชรไม่มีปัญหาอะไรนะ เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็วสัตว์เลี้ยง เอามันไม่มาพวกนั้นน่ะ มันอยู่นู่นน่ะ มานี่สิ หรือว่าต้องปิด auto farm อ่ะ นี่ไง ปึ้ง ได้เหรียญ อ่า โอ้โห มีแต่น้ำยาครับผมนะ เพิ่ม strength เอ่อ เพิ่ม critical สี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มโอกาส drop เอ่อ ผมเอา magnet นี่อะไรอ่ะ ผมกดใช้ของไปเรื่อยว่ะ ผมว่าเราต้องซื้ออันนี้ไหมล่ะ ผมว่าเนี่ย เนี่ย บวกสิบห้าเนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบห้า Robux อืม เนาะ ที่ตัดสินใจอยู่เพราะว่ากลัวแบบว่ามันใช้เพชรฟรีซื้อได้ตรงนู้น เออผมจำได้ว่ามันมีเพชรฟรีซื้อนะ ตรง ไม่ใช่ นี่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  อ๋อนี่เปิดไข่ ตรงไหนอ่ะ นู่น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 โอ้ไม่ใช่นู่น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  นี่ครับผม อ่า นี่ สำหรับสายฟรี ปึ๊ก ปึ๊ก เพชรหมด นี่ไง อ๋อใส่ซ้ำได้ แต่ว่ามันไม่เท่ มันไม่เท่เลยเอ้า เพียบ เฮ้ย เพชรฟรีครับผมนะ คุณสามารถปลดล็อกฟักอัตโนมัติได้เมื่อไปถึงรีเวอร์สองเกิดใหม่ เกิดใหม่ทำไง น่าจะต้องเล่นให้เคลียร์หรือเปล่าครับผม เอ่อสัตว์เลี้ยงผมอยู่ไหนอะ ตอนนี้มีเก้าตัวแล้ว อ๋อ พอเราซื้อนี้สัตว์เลี้ยงมันเลยตีอยู่ตรงอื่นได้ครับผมนะสงสัย กด อ่าโอเค อะไรวะ นี่เขาบอกมันตีอยู่นี่ นี่คืออะไรวะ ก็คลิปนี้ก็ได้จะประมาณเท่านี้เดี๋ยวผมขอ ทำความเข้าใจกับเกมนี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้าครับผมนะ ใช้ตังค์ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย วี พี ไม่ได้ซื้อไม่รู้ว่าได้อะไรเหมือนกันที่ซื้อไปก็จะมี เอ่อแค่สองอันนี้ ปึ้งปึ้งเราก็ starter pack ครับผม อีกสองร้อยกว่า สองร้อย สามร้อยกว่า ประมาณพันนะ พัน Robux ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ